ค่ะไปดูผลสำรวจนะคะความเห็นของชาวอเมริกันนะคะที่มีต่อคำขู่ของเกาหลีเหนือล่าสุดก็พบว่าชาวอเมริกันส่วนใหญ่นั้นกังวลเรื่องนี้นะคะแล้วก็มีคนที่มั่นใจในฝีมือของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพียง1ใน3เท่านั้นค่ะผลสำรวจของ CBS News ที่จัดทำโดยการสอบถามนะคะความเห็นชาวอเมริกัน 1,111 คน ระหว่างวันที่ 3 ถึง 6 สิงหาคมชี้ว่ามีมากถึง 72% ที่ยอมรับว่ากังวลถึงความเป็นไปได้ว่าจะเกิดความขัดแย้งรุนแรงกับเกาหลีเหนือและมีเพียง 26% ที่มั่นใจว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้เมื่อแยกถามในกลุ่มผู้สนับสนุนของสองพรรคใหญ่ค่ะพบว่าชาวเดโมแครตมองสถานการณ์ในแง่ร้ายกว่าชาวริพับลิกันเล็กน้อยเท่านั้นนะคะคือ 79% ต่อ 68% นอกจากนี้ผลสำรวจยังชี้ว่ามีชาวอเมริกันเพียง 35% ที่บอกว่ามั่นใจความสามารถรับมือกับโครงการนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือแต่ถ้าแบ่งเป็นพรรคนะคะจะพบว่าชาวริพับลิกันมีความมั่นใจต่อทรัมป์มากกว่าชาวเดโมแครตคือ 76% ต่อ 10% เกาหลีเหนือได้ทดสอบขีปนาวุธเมื่อเดือนที่แล้วซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็เชื่อว่าถ้าเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธไปในทิศทางตรงตามวิถีมาตรฐานนะคะก็จะอันตรายต่อหลายนครใหญ่ของสหรัฐเช่นลอสแอนเจลิสเดนเวอร์และชิคาโกในขณะที่ทรัมป์ก็บอกว่าผู้สื่อข่าวเมื่อเดือนที่แล้วว่าสหรัฐนั้นสามารถจัดการกับเกาหลีเหนือแล้วก็จะจัดการทุกสิ่งได้ค่ะ